สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะมาพอกันกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ว่าสิบ่ทายชีพว่าสินอนพักผ่อน พี่น้องเอ้ยมื่นตาขึ้นจังไหนจังว่า ที่ว่าการอำเภอหนองหานหนูหนู หนองหานเหรอลูก หนู นี่หนองหานที่ฉันบอก
หนองหานอะไรไม่รู้จัก
หนูจะเป็นหนองหานสกลมานั่นแล้วหนู อันนั้นหนองหานลม <laughs> ฮอดหนองหานละจัง หนองหานตำนานนะจ๊ะนี่แหละหนูบอกเห็นมาหนองหานนี่แหละแต่นั่งไป ไปตั้งหนองหานยังก่อนหนองหานลมพุ่นสกลไปแม่เวอร์ โอ้ยมันนี่เขา
เฮ้ยน้องหันน้องหันน่ะมันก็อยุ่เมี่ยงสกลหุ่นหรอกเนาะ
สายไปนครพนมขวาไปกาฬสินธุ์
<laughs> แม่ จะไปหน้าเกียยังก่อนจะไปนครพนมนี่ไปใส่พนเวอร์
นี่ฮึตาเหลืองเอาหล่อเอาหล่อ อยู่ใส่เดี๋ยวนี้
ตรงไปเลยปั่นตรงอย่างเดียวเลย
นี่พี่น้องใช่นี่ละน้ำจ้ะนี่
สวัสดีค่ะ สรรหาเห็ดไป ว่าเอา
ใช่นี่ละน้ำ
ท่านโดนคนเบิ่งแล้วห้าพัน
เออ
เออ นี่มันต้องเฮ็ดจังซี่แหละให้คนเงียบก็ละย้อสอง
ก็นี่ละหน้ามีหลีเนาะ ก็จะผู้ใด บ่เคยไกลกับบ่รู้หรอก
แต่งตัวมันคือมันยิ่งนะแม่เนาะ
อ้าว ก็สิคือมันยิ่งจะได้นกผมสั่นที่ดิดนึง
ยิ่งผมสั่นดิหนู
ขนาดผมยาวๆก็สิแต่งให้มันคือมันยิ่งย่นหรอกคุณใจก็อยากแต่งอยู่หรอกใส่วิกได้ก็ใส่
อยากใส่วิกไว้ใหญ่
อยากใส่แล้วเนาะ
อืม มาถึงแล้วค่ะหาซื้อเฮ็ดบัดนี้น้องหาน
เจ้ายังบ่เบียอยู่ติแม่
<laughs>
มันเมื่อยเฮ็ดเจ้านี่นะ
ไปซื้อผลแม่อีเวอร์ป้าตัวหลงทางผลแม่ น้องหานบัดนี้พากันไปขึ้นยังกับผู้พ่านเตีย
ผู้พัน
โคกปิ้งงูอะไรกันผลแม่
เฮ็ดเขาออกไปไหมโอ้ยโค้งจังซี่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 
เอ อ
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดถนนใหม่แบบนี้แหละผู้วางผู้ภาค
ไปว่ามันเล่นตุลุด เฮ็ดใหม่มันก็สิกลงเรียวเรียวเรียวคือเปียก
มันแข็งงอแงคือเก่าตาย
เยอะเยอะแต่บอก
บ่ได้ซ้ำเขาคลิปซ้ำตัดเด้อ ช็อตแตงโมตัดเด้อ
อืมบ่เป็นหยังดอกครับฉันเอาชื่อบักแตงโมเนาะ
บ่เจ้าต้องบ่สั่นคนสิบ่อยากเบิ่ง ไปผู้ใดขาดีเอาไปเลย
นี่อยู่ที่
ผุนอยู่หั่นเอาหน่วยหน่อยๆนะแม่เดี๋ยวจะมาเอาเงินนำข่อยร้านนั้นนั่นเดี๋ยวไปก็เห็นเอาหน่วยหน่อยที่สุดที่จะหน่วยหน่อยได้
ใส่
นะพี่น้องอันนี้เป็นหยังก่อนนี่ สถานีตำรวจหนองหาน <laughs> นี่จื้อไว้บัดนี้หนองหานจื้อไว้ หนองหานอุดรว่าเป็นหนองหานสกลหนองหานสกลหนองหานลม โอ้ย <laughs> อะไรอยากหัว เรามาถึงจุดนี้ได้ไง
บ่รู้เลยค่ะว่าบ่รู้เลยว่าหนองหานอยู่อุดรสิมี บ่รู้จักเลย
ตาไปถึงยังไงนะ
เช็ดบ่ออก มันเจ็บตาเลยบ่เช็ด
ว่า เว้ยว่ามันเอาตาไปห้องอันทอยเสียแล้วเขาเบิ่นตาใส่อันทอยเสีย
แต่งหน้าเช็มบนเสร็จอย่างเลยเสียบบ่เลยพอเสร็จ บ่แรกเสร็จทีเดียว
เมื่อตาขึ้นเห็นอ่าอำเภอหนองหานแล้วมีความรู้สึกจังไดจ้าคือจะซื้อเฮ็ดบ่จ้าคือจังได
รู้สึกเอียนรู้สึก รู้สึกแบบว่าจุก
กูเหนื่อยมากเลย
เติมน้ำมันพันหนึ่งพันกว่า แล้วอ่ะคุณเอามีมีเยนี่ลุกขึ้นมาเฮ็ดหนังงงๆว่ะ
มันงงจังไดเนาะถามข่อย แม่นครพนมเลี้ยวซ้ายกาฬสินธุ์เลี้ยวขวาไปไสปะนะโอ้ย กว่าจะแซ่บบ่ฮู้ขึ้นมันบ่ได้ขี่ เครื่องสูบน้ำ ตอนนี้ใช่นี่น้ำเขากำลังไปหาซื้อของจากพี่น้องอันนี้พี่น้องเอ้ยรถผู้ใดคันนี้นี่ทะเบียนยังนี่ รถผู้ใดเด้อนี่ฉันเมืองคลิปจากของอยู่เห็นอยู่กับคอมเมนต์มาเราเด้อจ้าเด้อ แล้วก็นี่ ร้านค้าร้านขาย เงียนผู้ใดของอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรราชธานี
อย่างอุดรราชธานี
อุดรอย่างก็อุดรธานี
อุดรธานี
จ้ะอันนี้แม่นร้านผลไม้ผู้ใดกะ
เป็นรถรุ่นนี้แล้วก็ใหญ่ไปกว่านี้
นะคะอันนี้ร้านผลไม้ผู้ใดกะ กะว่าเจ้ากำลังเมืองกะคอมเมนต์มาเราเด้อจ้าเด้อว่าร้านผลไม้หนูเองจ้า
ก็เลยเรียกมึงว่าเอาเอาขวด ขวด
มื่นตาข่อยกำลังสินอนมึงหันมื่นตาขึ้นยังไงว่าที่ว่าการอำเภอหนองหานตาข่อยตีขึ้นมากเกิกเลยมันกรีน
อ่า
มากกาก
มากเกิน
มากเกิก
อุดรอุดรราชธานีพะนะเนี่ยจะพูด
เอาก็วางเลยสันอุดรธานีติอุบลราชธานีกับอุดรธานี
ว่าเป็น หน่อยไหม
ใช่ไหม อุดรธานี
อุบลราชธานีอุดรธานี
อุบล อุดรธานีอ๋อ
มหาสารคามบุรี
ขอนแก่นธานี ดีพี่น้องเฮียนผู้ใดกับเมืองเอาเด้อดีเด้อนี่นี่บรรยากาศ นะครับ คอมเมนต์มาโอ้ยเฮียนข่อยต้นน่ะแม่อสมอ
เกาลูน คนไทยก็
โรงเรียนโอ้ยโรงเรียนวันตุคอยก็ว่าไป
พ่อไปกินยังลูกอ่ะ
นะจ๊ะ
บ้านเชียงงามบ้านเชียงวัน
บ้านเชียงงาม
น้องภูมิอ๋อน้องภูมิก็ขายก๋วยเตี๋ยว
ว่ะเล่าเล่าเศร้าแต่งหน้าแล้ว นะคะนี่บรรยากาศฝนลิ้นจักน้อยในการเดินทางครับพี่น้องจ๋า
รับรับดีๆนี่แหละฮอรับปุ๊บข่อยนะเด้อ
ก็รับรับ โอ้อย่าวางสันเถอะ เบิดลงยางมา นะจ๊ะ นี่
เอารถน้องเบียร์ตอนนั้น
บรรยากาศดีแห้ง แม่นบ่
เออ เบียร์
เขาจอดกินข้าว
ไม่จอดกินยังอยู่นี่ย่ำมีสิเขานอนจะมาหอยหาด
จะม่วงเลยเดี๋ยวนี้
สิบ่ายสามแล้ว
หาเราอะไร
บ่ายสองกว่าแล้วเนาะ บ่ายสอง คันข่อยบ่ได้นอนบ่แลงคือข่อยนอกเด้เพราะข่อยนอนชั่วโมงเดียว บ้าจงผมเป็นยังไง ข่อยไทยเก๋ๆ
เอ๊ะช่องผม โอ้โห
ป้าข่อยมักไรข่อยไอดอลเจ้าเป็นไอดอลข่อยเลย
สุดยอดนะครับ
ส่งสิแล้วมันยังบ่ได้แต่งใจหยังเนี่ย
วันนี้เราไม่หลงทางแน่นอนเพราะว่าเราเอาเจ้าแม่อำเภอเจ้าแม่จังหวัดอุดรธานีมาด้วยนะจ๊ะ ก็คือ
สายเลาะค่ะ
ชายนิรนามคนนี้เองนะครับ คือคือเอาไปโพดไว้ใช้ในอุดรธานีนางไปได้หมดเลยนะจ๊ะ เพราะว่านางเป็นเจ้าแม่อุดรธานี นะครับผู้บุกเบิก สะพานอยู่มุมไหนของ เอ่อ อุดรนี่เล่าจักมัด
ไปตกปลาบ่
ต้น ต้นนั้นบอกกันตะกบยุใสยุใสนั่งจักมัด นะครับ เจ้าแม่ หรือชายนิรนามของเรา นะจ๊ะ ฮะ <coughs> ไม่ยากหักเด้อ เสียดายต้มอึ่ง เมื่อในกินต้มอึ่งไข่แซ่บแซ่บพี่น้อง อือหือบรรยากาศ ค่ะสองข้างทาง เขียวชอุ่ม เพราะว่าหน้านี้หน้าฝน ฝนตกลงมา ท้องนาเราก็เขียวชุ่มอ้อชุ่ม
มั่นใจนะว่าเรามาถูกทางเนี่ยมันมีแต่ป่า
โอ้ยหนูปลาซ้ำนี่เนี่ยว่าได้จะมินดอก
แต่ว่ามันนั่นนักอีหลีเนาะแคบก็แคบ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  จนว่าใจหายใจผม เลี้ยวรถก็เลี้ยวกลับบ่ได้เด้บัดนี้บ่มีหม้องถอย ไปหน้าอย่างเดียว
โคกเป็นดงตัวนี้
อีกสี่สิบสี่นาทีถึงที่หมายนะคะที่งาน
โอ้โห อีกสี่นาทีสี่ คลิปนี้อ่าเฮาบ่เอายอดวิวหลายนะคะห้าร้อยอัพนะจ๊ะ
แค่ได้มาบอกมากล่าวมาคุยกันซื่อ
<laughs> ว่าเฮาฮอดใส เฮากับมารายงานให้มึงความเคลื่อนไหวเฮาฮอดใสเนี่ย ฮอดหันฮอดนี่โอ้ย ป้านี่แหม
อันนี้ไว้เจ้าไว้เจ้าเว้าบัดนี้
พอแล้วมันครบแล้ว
มันหลายผ่านมันสิมีแต่ผ่านทาง
อ่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ช่องปันปัน ลำเพลิน Official ช่องยายเวอร์ มีบ่บู <laughs>
เดี๋ยวเพิ่นก็มีแต่แต่เฟซกับ TikTok
เออกับตอกแตก
ซะ
นะคะเอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องที่เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์อย่างที่เช่นที่สำคัญที่สุดคือขอพี่น้องอย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานด้วยจ้าสวัสดีจ้า